สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Drive X วันนี้เรามีรีวิวที่น่าสนใจมากๆสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ระดับมืออาชีพ กับรุ่นล่าสุดอย่าง Kubota MU สี่พันห้าร้อยหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนรอคอย เพราะมีการพัฒนาในหลายด้านทั้งสมรรถนะความทนทานการประหยัดน้ำมัน และฟังก์ชันที่ทันสมัยเหมาะสำหรับเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน หรือใครที่ต้องการเครื่องจักรอเนกประสงค์ใช้งานหนัก ในคลิปวันนี้เราจะพาไปดูตั้งแต่รายละเอียดสเปคเครื่อง ความสามารถในงานต่างๆ การทดลองใช้งานจริงพร้อมทั้งข้อดีและข้อควรพิจารณา เพื่อให้เพื่อนๆมีข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจนะครับ ก่อนอื่นเลยมาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเมื่อผมเห็น Kubota MU สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ครั้งแรกต้องบอกเลยว่าดูแข็งแรง ทันสมัยมีเส้นสายการออกแบบที่ดุดันแต่ยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์ Kubota เอาไว้ได้อย่างชัดเจนสีส้มอิฐสดใสตามแบบฉบับของ Kubota พร้อมด้วยโครงสร้างที่ดูมั่นคง แข็งแรงเหมาะกับการใช้งานในทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นไร่นาพื้นดินลูกรังหรือพื้นที่ลาดเอียง มาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างครับ Kubota MU สี่พันห้าร้อยหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ ประสิทธิภาพสูงให้แรงม้าสูงสุดที่เหมาะแก่การใช้งานหนักโดยเฉพาะ ตัวเครื่องยนต์ออกแบบมาให้มีความคงทนสูงรองรับการทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานาน และยังมีระบบระบายความร้อนที่ออกแบบมาอย่างดีทำให้ไม่ร้อนง่ายแม้ใช้งานหนักในช่วงเวลานานๆ ซึ่งตรงนี้ถือเป็นจุดเด่นหนึ่งที่ช่วยให้เกษตรกรหรือพนักงานในไร่สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องไม่ต้องกังวลเรื่องอุณหภูมิของเครื่องยนต์ ในส่วนของระบบเกียร์ของ เอ็ม ยู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง นั้นต้องบอกว่ามีความหลากหลายและยืดหยุ่นมาก ใช้งานได้ทั้งการขับเคลื่อนช้าเร็วปรับได้ตามสภาพงานจริง ซึ่งเหมาะมากสำหรับทั้งการพ่วงอุปกรณ์หนักอย่างไถ พรวนดินหรือการลากจูงอุปกรณ์อื่นๆทำให้เพื่อนๆสามารถใช้งานในลักษณะที่หลากหลายตามความต้องการ ลองมาพูดถึงสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจเป็นพิเศษ นั่นคือแรงบิด ทอร์ก และความสามารถในการทำงานหนักของ เอ็ม ยู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง คันนี้ครับ จากการทดลองขับในพื้นที่จริงพบว่าสามารถรับแรงบิดได้ดีมากไม่เกิดอาการสะดุดแม้ต้องเจอพื้นดินแข็งหรือการลากเครื่องมือหนักๆในสภาพพื้นที่ขึ้นลงแบบไม่เรียบ ปัญหาการสะดุดหรือแรงดึงขาดหายไปอย่างชัดเจน ซึ่งหมายความว่ารถแทรกเตอร์รุ่นนี้สามารถรับงานหนักได้อย่างมั่นใจ นอกจากเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแล้ว Kubota MU สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ยังใส่ใจในการประหยัดพลังงานและโครงสร้างระบบเชื้อเพลิง ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่ช่วยควบคุมการใช้น้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้คุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาว โดยเฉพาะสำหรับการใช้งานในฟาร์มใหญ่ หรือการทำงานแบบต้องเปิดเครื่องทั้งวัน ในเรื่องของระบบควบคุมและการขับขี่ของ เอ็ม ยู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง นั้นต้องบอกว่า Kubota ทำการบ้านมาดีมากพวงมาลัยหมุนง่ายคล่องตัวมีแรงต้านกำลังพอดีไม่หนักหรือเบาจนเกินไปเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และมือเก่า การจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่ายโดยไม่ต้องละสายตาจากเส้นทางข้างหน้า ทำให้การใช้งานสะดวกแม้ในระหว่างการพ่วงอุปกรณ์หนัก และพูดถึงอุปกรณ์พ่วงแน่นอนว่ารถแทรกเตอร์ควรจะทำงานได้หลากหลาย เอ็ม ยู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง รองรับการติดตั้งไถพรวนไถนาเครื่องหว่านปุ๋ยเครื่องเกี่ยวข้าวและอุปกรณ์เสริมอื่นๆมากมายเพราะระบบท้ายพ่วงที่มีประสิทธิภาพและสามารถรับแรงได้ดี ซึ่งตรงนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับแทรกเตอร์บางรุ่นในระดับเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากคือระบบกันสะเทือนและช่วงล่างของ Kubota เอ็ม ยู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ซึ่งช่วยให้การขับขี่ในพื้นที่ค่อนข้างขรุขระไม่รู้สึกกระแทกจนเกินไป ช่วยลดความเมื่อยล้าขณะขับขี่ติดต่อกันเป็นเวลานาน เหมาะมากสำหรับการใช้งานกลางวันทั้งวันโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้ามากนัก ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเกษตรกรที่ต้องทำงานหนักทุกวัน มาดูเรื่องความปลอดภัยกันบ้างครับ Kubota ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยสูงมาก มีระบบเบรกที่ตอบสนองได้ดีสามารถหยุดรถได้ทันทีเมื่อจำเป็น และตัวรถยังออกแบบให้มีมุมมองที่กว้าง ช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นพื้นที่โดยรอบได้ดีขึ้น ซึ่งในงานเกษตรหรือถนนเล็กๆ ตรงนี้ช่วยลดความเสี่ยงจากการชนสิ่งกีดขวางได้เยอะ ในส่วนของห้องขับขี่ เคบิน ถึงแม้ เอ็ม ยู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง จะไม่ใช่รุ่นใหญ่ที่สุดแต่การจัดวางพื้นที่ภายในห้องขับขี่ก็ทำออกมาได้ดีเช่นกัน ตัวเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีมีความนุ่มพอดีเหมาะสำหรับการขับขี่ระยะยาวแผงควบคุมต่างๆถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบปุ่มเข้าถึงง่ายไม่ต้องละสายตาเยอะเวลาใช้งาน ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเราใช้งาน เอ็ม ยู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่เช้าจนค่ำในช่วงฤดูปลูกหรือฤดูเก็บเกี่ยว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ต้องทำงานหนักมากๆปัญหาที่หลายคนกลัวคืออาการเมื่อยล้าหรือไม่สบายตัว แต่จากที่ลองใช้งานจริงผมพบว่าห้องขับขี่ออกแบบมาให้รองรับการใช้งานหนักได้ดีทีเดียว แล้วก็ยังมีเรื่องของระบบกรองอากาศและไอเสียซึ่ง Kubota ทำได้ดีมากตัวกรองอากาศช่วยให้เครื่องยนต์ไม่โดนฝุ่นละอองโดยตรง ส่วนระบบไอเสียก็ผ่านมาตรฐานช่วยลดมลพิษทำให้การใช้งานในพื้นที่ที่ปลูกพืช หรือใกล้ชุมชนไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากเกินไป อีกองค์ประกอบที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ ความคงทนของโครงสร้างตัวรถ เอ็ม ยู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ถูกออกแบบมาให้รับแรงใช้งานหนักได้ต่อเนื่อง โครงเหล็กแข็งแรงสภาพภายนอกแม้จะโดนฝุ่นโดนน้ำโดนทรายก็ยังสามารถใช้งานได้โดยไม่เกิดปัญหาใหญ่ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไม Kubota ถึงได้รับความไว้วางใจจากเกษตรกรทั่วโลก มาดูเรื่องการบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายหลังการซื้อรุ่นนี้กันบ้างโดยทั่วไปแล้วการดูแลรักษา Kubota เอ็ม ยู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ไม่ได้ซับซ้อนเกินไปเพราะอะไหล่มีจำหน่ายทั่วไปตามศูนย์บริการและร้านอะไหล่ และการที่เครื่องยนต์ออกแบบมาค่อนข้างมาตรฐานทำให้ช่างทั่วไปก็สามารถดูแลและซ่อมบำรุงได้สะดวก ตรงนี้ช่วยให้ผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องบริการหลังการขาย สำหรับเพื่อนๆที่กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการใช้งานรายปีอย่างค่าน้ำมันค่าซ่อมบำรุงเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆ Kubota เอ็ม ยู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ทำออกมาได้ดีในด้านการประหยัดพลังงานและการลดขั้นตอนการดูแลระยะสั้น จึงช่วยลดต้นทุนการใช้งานโดยรวม ซึ่งเหมาะสำหรับทั้งเกษตรกรรายย่อยและธุรกิจเกษตรรายใหญ่ พอเอามาถึงจุดนี้หลายคนอาจจะอยากรู้ว่า เอ็ม ยู สี่ห้าศูนย์หนึ่ง เหมาะกับงานประเภทไหน ถ้าจะสรุปอย่างง่ายและเป็นภาพแบบชัดเจนเลยก็คือ รุ่นนี้เหมาะมากสำหรับงานไถดิน พรวนดินเตรียมพื้นที่เพาะปลูกการลากพ่วงเครื่องมือต่างๆ และยังสามารถทำงานหนักต่อเนื่องได้ดี เหมาะสำหรับพื้นที่ตั้งแต่ขนาดกลางไปจนถึงใหญ่ และยังรองรับการใช้งานแบบอเนกประสงค์ในฟาร์ม ถึงแม้ข้อดีจะเยอะมากๆ แต่ก็มีบางจุดที่อยากให้เพื่อนเพื่อนพิจารณาก่อนตัดสินใจเช่น ถ้าคุณใช้งานในพื้นที่เล็กมากอาจรู้สึกว่ารถแทรกเตอร์รุ่นนี้มีขนาดใหญ่เกินไป และบางครั้งอาจไม่สะดวกในพื้นที่แคบ แต่ถ้าพื้นที่ของคุณกว้าง และต้องการเครื่องที่ใช้งานหนักได้จริง Kubota MU สี่ห้าศูนย์หนึ่ง จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก และถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณพิจารณาอยู่แล้ว ผมแนะนำให้เทียบกับแทรกเตอร์รุ่นอื่นที่มีขนาดใกล้เคียงกันจากแบรนด์คู่แข่ง เพื่อดูทางด้านราคาบริการหลังการขายและคุณสมบัติการใช้งานจริง เพื่อให้ได้ตัวที่เหมาะที่สุดกับงานของคุณ โดยรวมแล้วจากที่ผมได้ทดลองขับทดลองใช้งานและสัมผัสจริงกับ Kubota MU สี่พันห้าร้อยหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นแทรกเตอร์ที่ให้ความคุ้มค่ามาก ไม่ใช่แค่เรื่องพละกำลังแต่รวมถึงความเสถียรความประหยัดและความทนทาน ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานหนักได้อย่างแท้จริง สำหรับใครที่กำลังคิดจะลงทุนกับแทรกเตอร์ใหม่ หรือกำลังมองหาคันที่สามารถรองรับงานได้ครบทุกด้าน MU สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ และถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคา รุ่นย่อยหรือการผ่อนชำระลองฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ผมพร้อมช่วยแนะนำ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรีวิวเครื่องจักรกลการเกษตร และยานยนต์อื่น ๆ ที่น่าสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Drive X เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ นะครับ สวัสดีครับ